บอกแล้วเหรอว่าชะตาราศีกรกฎเหมือนเล่นปันจี้จัมดวงตกมาเยอะแล้ว คราวนี้เดือนนี้ดวงรุ่งดวงขึ้นอย่างเป็นจริงเป็นจังครับท่าน คลิปนี้ทำนายชะตาราศีกรกฎประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้องบอกอย่างนี้นะสำหรับราศีกรกฎดาวใหญ่สำคัญที่สุดคือดาวพฤหัสบดีที่ผ่านมาเนี่ยดาวดวงนี้สถิตเรือนวินาศหรือหลังลัคนาทำให้ดวงตกดวงไม่ดีพอวันที่สองเดือนนี้ดาวดวงนี้เกิดเดินผิดปกติภาษาโหราศาสตร์เขาเรียกว่ามนแล้วข้ามราศีเข้ากลุ่มตำแหน่งเกิดกุมลัคนาราศีกรกฎหนึ่งในความหมายและตัวตนของดาวพฤหัสคือความสมบูรณ์พูนสุขอย่างที่บอกแล้วครับว่าหลายเดือนที่ผ่านมาดาวพฤหัสสถิตเรือนวินาศแปลว่ายังไงแปลว่าชีวิตไม่มีความสมบูรณ์พูนสุขการงานถดถอยราศีกรกฎบางคนโดนออกจากงานถูกลดเงินเดือนทั้งที่เพิ่งเริ่มต้นผ่อนรถผ่อนบ้านก่อนจะตามด้วยการขาดสภาพคล่องต้องยืมเงินคนรอบตัวญาติพี่น้องเพื่อนฝูงแล้วไปรับปากแต่ละคนว่าจะคืนวันนั้นจะจ่ายวันนี้เอาเข้าจริงก็ทำไม่ได้หลายคนเดือดร้อนเพราะราศีกรกฎพอดาวพฤหัสขยับมากุมลัคนาเอาเหอะครับต่อให้ราศีกรกฎหลบลี้หนีหน้าหนีหนี้ไปใช้ชีวิตอยู่ในป่าในดงพลังความหมายดาวดวงนี้ก็จะดึงท่านกลับคืนมารับความสมบูรณ์พูนสุขอย่างคนเขาพูดกันคนดวงจะดีนะขายท็อฟฟี่ยังรวยตั้งแต่เดือนนี้นะราศีกรกฎจะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองหมดเดือนที่แล้วผอมแห้งแรงน้อยหน้านิ่วคิ้วขมวดถึงเดือนนี้ครับหน้าตาแจ่มใสยิ้มเริงร่าทุกวันแล้วอะไรทุกอย่างว่ากันตั้งแต่หนี้สินเนี่ยที่ไปติดใครผัดใครผัดแล้วผัดอีกก็จะมีเงินมาจ่าย แต่ต้องบอกต้องเตือนตรงนี้นิดหนึ่งชีวิตเริ่มดีมีความสมบูรณ์พูนสุขเกิดตามอิทธิพลดาวพฤหัสหนี้สินเงินทองหยิบยืมใครเข้ามาอย่าบอกเดี๋ยวก่อนเป็นหนี้เขาสามแสนได้เงินมาสองแสนบอกยังอ่ะคราวหน้าแล้วกันค่อยไปใช้คืนเพราะเงินไม่ครบภาษาโบราณบ้านผมบอกมีมาก็เจียดสิครับเจียดเจียดคือแบ่งไปใช้เขาอย่างน้อยครึ่งหนึ่งแสนห้าหรือแสนหนึ่งก็ยังดีทำให้เจ้าหนี้เขาเห็นว่าท่านจริงใจนะชะตาราศีกรกฎเหมือนปันจี้จำเด้งลงแล้วก็ทะยานขึ้นดวงเพิ่งเริ่มดีก็อย่าเพิ่งไปประมาท ถัดมาดาวพฤหัสยังส่งผลให้มีผู้อุปถัมภ์มีผู้ใหญ่มีเจ้านายคือตั้งแต่เดือนนี้ราศีกรกฎติดขัดเจอปัญหาอะไรเอ่ยปากกับใครหรือไม่ต้องเอ่ยอ่ะแค่นั่งคิดนั่งเครียดเล็กๆไปโพสต์ลำพึงลำพันผ่านโซเชียลไม่ถึงสองชั่วโมงเดี๋ยวไม่ใครก็ใครครับไลน์มาทักโทรมาถามมีอะไรเหรอมีอะไรให้ช่วยไหม นั่นแหละครับประมาณนั้นตกงานไม่มีงานอยากจะมีงานทำอยากมีคนจ้างงานสมัครงานก็จะได้รับการพิจารณาเข้าทำงานอย่างรวดเร็วประกาศรับทำงานก็เช่นเดียวกันไม่นานไม่ช้าก็จะมีคนจ้างไม่ใช่คนเดียวแล้วจบนะเข้าคิวกันมาเลยอันนี้คืออิทธิพลดวงดาวดาวพฤหัสกุมลัคนานอกจากมีคนอุปถัมภ์ได้รับความช่วยเหลือท่านยังจะมีโอกาสมีงานเป็นหลักเป็นแหล่งการงานมั่นคงขึ้นได้ทำงานก็มีเจ้านายหรือมีเจ้าของงานผู้ว่าจ้างก็ถือเป็นหัวหน้าหรือเจ้านายเช่นเดียวกันครับและแน่นอนทุกอย่างทำให้มีเงินกินมีเงินใช้โดยในระหว่างดาวพฤหัสกุมตำแหน่งเกิดพระเกตกับมฤตยูก็ไปทำมุมโยกด้วยดาวคู่นี้โดยเฉพาะพระเกตนั้นทำปฏิกิริยาส่งเสริมพลังงานดาวพฤหัสราศีกรกฎจะตั้งหลักสร้างความมั่นคงสร้างหลักปักฐานได้ก็ช่วงนี้แหละครับท่าน อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าครึ่งหลังของเดือนดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยจะไปได้ตำแหน่งมาตรฐานเสียดาวอาทิตย์เป็นนิจก็ไม่มีทางที่ราศีกรกฎจะแย่ผมขออธิบายขยายความหน่อยดาวใหญ่ๆคือดาวพฤหัสดาวเสาร์พระราหูมฤตยูถ้าเปรียบดวงชะตาเป็นเหมือนบ้านดาวใหญ่เหล่านี้เป็นเสาโครงคร่าวทำหน้าที่รองรับน้ำหนักตัวบ้านทำให้บ้านตั้งเป็นบ้านส่วนดาวเล็กๆได้แก่ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวอังคารเหล่านี้เนี่ยถือเป็นส่วนประกอบของบ้านเป็นหน้าต่างเป็นประตูเป็นผนังเป็นบันไดถ้าคราวใดครั้งใดดาวใหญ่เดินเสียนั่นหมายถึงว่าเสาบ้านเนี่ยทรุดปลวกกินผุหักขาดตัวบ้านก็เลยเอียงบ้านพังอยู่ได้ไหมเราบ้านแบบนี้ก็เสาหักเสาขาดไปต้นหนึ่งก็อยู่ได้แหละครับถ้าไม่พังพร้อมกันก็ไปดึงเอาผ้ามากั้นเอาไม้มาปิดบังแดดบังฝนอยู่ชั่วคราวใช้ชีวิตไปวันๆก่อนดวงตกตกงานไม่มีงานไม่มีเงินไม่ใช่จะเลวร้ายบางวันบางโอกาสก็มีโชคลาภเก็บของตรงนั้นขายทำงานพิเศษตรงนี้ได้เงินกินเงินใช้ผ่านพ้นไปวันหนึ่งเพราะดาวใหญ่เสียชะตาแต่ดาวเล็กเดินผ่านมาส่งผลดีกับชะตาก็ทำให้มีเงินมีข้าวพอประทังชีวิตผ่านพ้นไปแล้วตอนนี้เป็นยังไงดาวพฤหัสเดินดีดาวดวงนี้เดินดีมีคุณภาพก็ทำหน้าที่ค้ำยันเสารับน้ำหนักบ้านให้แข็งแกร่งมั่นคงบ้านก็เป็นบ้านดังนั้นแม้ดาวเล็กอย่างดาวอาทิตย์เนี่ยเดินเสียบ้างก็ไม่ได้เป็นปัญหาไม่ได้ทำให้ราศีกรกฎช่วงนี้ย่ำแย่จนไม่มีเงินครับท่าน ความรักครอบครัวสำหรับคนมีคู่ความรักความสัมพันธ์มีสองรูปแบบคือคู่ครองคนรักเนี่ยมีภาระหนักอึ้งทั้งที่เกิดจากตัวของเขาเองหรือเกิดจากตัวท่านเวลาส่วนใหญ่ที่มีก็หมดไปกับการแก้ปัญหาเหล่านั้นก็ไม่ค่อยคุยกันกับอีกอย่างหนึ่งคือคนรักคู่ครองเนี่ยติดภารกิจต้องเดินทางต่างประเทศถูกให้ไปประจำที่ต่างจังหวัดไม่กลับบ้านกลับช่องทั้งนี้ตามตำแหน่งดาวเสาร์สถิตร่วมพระราหูในเรือนมรณะ คนโสดราศีกรกฎรอบนี้เดือนนี้จะเจอคนถูกใจแต่ว่าต้องถอยกรูดคือคนเราวันนี้นะครับต้องยอมรับแล้วว่ามองกันที่ฐานะความเป็นอยู่และภาพลักษณ์แต่ไม่คิดว่าจะเจอกับคนที่เหมือนเดินออกมาจากนิทานคุณธรรมนั่งคุยก็ถามเราเลยว่าทำงานอะไรงานเป็นยังไงเงินเดือนเท่าไหร่ครับรถใช้รถอะไรบ้านมีแล้วหรือยังคุยไม่สนใจเรื่องอื่นเลยนอกจากเงินอย่างเดียวอะไรจะขนาดนั้น สุขภาพอุบัติเหตุเพื่อนฝูงเพื่อนบ้านเนี่ยทดลองทำอาหารบอกกำลังจะเริ่มทำธุรกิจเมียเนี่ยมีฝีมือผัวทำอาหารอร่อยกะว่าจะทำอยู่กับบ้านแล้วส่ง เดลิเวอรี่ แล้วอยากให้ท่านทดลองชิมก่อนอร่อยไม่อร่อยยังไงก็ติชมได้นะอ่ะสถานการณ์อย่างนี้นะจะกินจะชิมนะดูหน่อยครับคือถ้าเลี่ยงได้ก็รับพิจารณาหลังจากคนคนนั้นกลับออกไปแล้ว ถ้าไม่มีกรณีนี้ซื้ออาหารริมทางสีสันน่ากินน่ากินราคาไม่แพงที่บอกทั้งหมดเพราะว่านี่คือที่มาของอาการปวดท้องอาหารผิดสำแดงอาจจะถึงขั้นอาเจียนต้องเข้าแอดมิดด่วนโรงพยาบาลเลย โชคลาภเริ่มต้นต้นเดือนหนึ่งตุลาคมบ้านตรงข้ามหรือห้องตรงข้ามอาจจะไม่ตรงเป๊ะๆนะเยื้องซ้ายเยื้องขวาก็ดูสิครับว่าบ้านไหนห้องไหนหลังไหนผู้หญิงอยู่เยอะหรือมีแต่ผู้หญิงอยู่ฟังองค์ประกอบดีๆนะครับบ้านไหนห้องไหนที่อยู่ตรงข้ามหรืออยู่เยื้องๆมีผู้หญิงอยู่เยอะมีแต่ผู้หญิงอยู่ให้ดูว่าบ้านนั้นห้องนั้นน่ะเลขที่เท่าไหร่นั่นแหละครับคือหมายเลขนำโชคสำหรับท่านงวดนี้บ้านข้างๆห้องข้างๆไม่ใช่นะครับเลขที่บ้านที่ว่านี้จะเป็นเลขกี่ตัวมีเครื่องหมายทับหรือไม่มีก็ตามดูเฉพาะตัวเลขสองตัวสามตัวท้ายเท่านั้นแหละครับท่าน ถัดมากลางเดือนสิบหกตุลาคมหมายเลขนำโชคจะอยู่ที่แฟนท่านว่ากันตั้งแต่ให้แฟนตัดสินใจซื้อเลขอะไรดีหรือเลขท้ายบัตรประชาชนของแฟนท่านสองตัวสามตัวตามอัธยาศัยเลย แนวทางทำบุญเสริมชะตาดาวพฤหัสกุมลัคนาเป็นนิมิตหมายอันดีแล้วถ้าท่านฟังคลิปนี้ตอนต้นเดือนเช้าขึ้นมาเนี่ยให้รีบอาบน้ำมนต์ก่อนเลยน้ำมนต์วัดไหนสำนักไหนยังไงก็ได้ขอให้เป็นน้ำมนต์ทำทำไมก็น้ำมนต์เนี่ยเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ผ่านพิธีกรรมประพรมหรือรดลาดลงที่ใดถือเป็นการกำจัดไล่ร้างสิ่งไม่ดีอย่างที่นำเรียนครับราศีกรกฎที่ผ่านมาดวงตกดวงไม่ดีหลายเดือนติดต่อกันดาวพฤหัสเข้ามาสิ่งดีจะเกิดขึ้นก็อาบน้ำมนต์เพื่อเปิดรับพลังบารมีดาวดวงนี้ทำอย่างนี้จะทำให้ราศีกรกฎเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นนะครับท่าน ท่านผู้ชมครับหนึ่งในบริการดูดวงของผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวงกำพูซึ่งเป็นบริการ สำหรับท่านที่อยากรวยมั่งคั่งท่านที่เก็บเงินไม่อยู่หรือกำลังวางแผนบริหารการเงินผมแนะนำบริการนี้เลยครับดูดวงวางแผนการเงินด้วยประสบการณ์การทำงานโหราศาสตร์ฮวงจุ้ยและที่ปรึกษาธุรกิจมากกว่า ยี่สิบ ปีบริการนี้พร้อมให้คำตอบเพื่อชี้ทางความมั่งคั่งสำหรับท่าน ห้า ข้อใหญ่ๆด้วยกันข้อที่หนึ่งดาวการเงินตามพื้นชะตาท่านนั้นคือดาวอะไรอยู่ตำแหน่งไหนรู้ดวงดาวและรู้ตำแหน่งเพื่อบอกให้รู้ว่าต้องทำงานอะไรจึงจะสอดคล้องกับพื้นชะตาและมีเงินเหลือนำเรียนนะครับคนเรานั้นทำอาชีพอะไรทำมาหากินตรงไหนทำได้หมดแหละครับแต่จะร่ำรวยจะรุ่งเรืองและมีความสุขยิ่งกว่าถ้าท่านหาเงินทำอาชีพสอดคล้องตามดวงดาวในพื้นชะตาสอง เมื่อรู้ข้อมูลตามข้อหนึ่งแล้วบริการนี้ยังจะบอกอีกว่าท่านต้องวางแผนการเงินยังไงเก็บเงินแบบไหนและสามนับตั้งแต่บัดนี้ดาวการเงินดวงการเงินตามชะตาท่านจะดีโดดเด่นเจิดจ้าอาระอารามมีช่องทางทำเงินไหลมาเทมาตอนไหนรู้ตรงนี้ก็เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมเตรียมร่ำรวยมั่งคั่งมั่นคงสี่นอกจากอาชีพหลักถ้าอยากทำอาชีพเสริมหรือ passive income ทำอะไรได้บ้างและต้องทำแบบไหนรายละเอียดตรงนี้ผมก็มีพร้อมเสิร์ฟสำหรับท่านในบริการนี้และรวมทั้ง ห้า ตำแหน่งทิศทางตั้งวางที่เก็บเงินตู้เซฟภายในบ้านภายในสำนักงานตั้งตรงไหนแบบไหนเพื่อให้เงินทองพอกพูนจ่ายเงินปุ๊บเงินสวนกลับเข้ามาปั๊บหรือแปดโมงเช้าจ่ายเงินสิบไม่ถึงเก้าโมงเงินกลับมาเป็นแสนตำแหน่งเก็บเงินฮวงจุ้ยที่เก็บเงินเหมาะสมสอดคล้องกับชะตาตามชะตาท่านคือความมหัศจรรย์ที่จะทำให้ได้ในสิ่งนั้นครับไม่ใช่แค่นี้นะครับรายละเอียดปลีกย่อยเช่นว่าดวงนี้ใช้กระเป๋าเงินสีอะไรให้ส่งเสริมชะตาทั้งหมดนี้คือหลักๆที่ท่านจะได้รับจากบริการดูดวงวางแผนการเงิน สนใจใช้บริการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอดอาจารย์สมเจตหรือโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่